เมนูวันนี้นะคะ ทุกคนเราจะปิ้งปลากินริมน้ำตกค่ะ ทุกคนดูบรรยากาศดีมากแล้วไม่ได้มีแค่ปิ้งปลานะ มีส้มตำมีข้าวเหนียวกินอาหารริมน้ำตกค่ะวันนี้
อ่า วัตถุดิบของเราวันนี้
อืม
โอ้ยปลาเผาปลาเผา แล้วก็ใช้ไม้ไผ่นะ
อุ้ยอันนี้ไม้ไผ่
โอ้ดาว
เชฟโอค่ะ
ธรรมชาติเลยใช่ไหม เชฟโอรังสรรค์เมนูปิ้งปลาค่ะวันนี้ปลาตัวนี้เราไม่ได้ช่อนเอา
<laughs>
<laughs> เราเอามาจากบ้านค่ะปลาตัวนี้มาดูว่าจะอร่อยไหมกินแบบริมน้ำตกเลยนะ
เนี่ยบรรยากาศ
ดูบรรยากาศ
โอ้
มาดูว่าปลาวันนี้จะสุกไหม
นี่ครับทำเป็นไม้ตอกใช่ไหม
ค่ะ
เนี่ยเป็นวิถีชีวิตแบบเวลาเข้าป่าเนี่ย
ปิ้งปลาภาษากะเหรี่ยงว่า
เกายาโพ
เกายาโพ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เกายาโพ
อ่า
ปิ้งปลา
โอ้ยดู
อ้าวย่างปลากินกันในป่าค่ะ
เสร็จเรียบร้อย โอ้ยสองตัวเลย
สองตัวใหญ่ ๆ เลย
นี่ครับ ส่วนดาวก็เตรียมตำบักฮุง
ตำบักฮุงค่ะระหว่าง
<laughs>
พี่เดี๋ยวแก
รอปลาสุกดาวก็จะตำมะละกอตำบักฮุงเป็นการเข้าป่าที่ไม่อดเลย
ใคร <laughs> ใครชอบปิ้งปลาแบบนี้บ้างครับ กดบวกหนึ่งมาหน่อยอ่
ไม่เอาปลา
แน่นอน
า
ซิวเรามาปิ้ง
ปลาซิว
ปลาซิวปลาซิวเดี๋ยวเราจะหมก
เราจะทำอะไรกิน อ๋อปลาหมก
อ๋อหมกไหมพี่
ที่ซื้อเลยเหรอ
อ๋อ
อ๋อพี่คะเราจะมาปิ้งอยู่แต่ว่าเราจะทำเป็นแกงเย็น
เย็นเย็น
อ๋อ
อ๋อแกงเย็น
พี่เคยกินไหมคะ
โอ
ไม่เคย
ยัง
เดี๋ยววัน้นี้จะได้กินค่ะ
อ่า
ว้าว
ปลาที่เรา
เป็นอาหาร
<laughs>
หามา
เป็นอาหารคนกะเหรี่ยงค่ะ
นึกถึงไก่ย่างอังกอร์
ใช่ครับ
<laughs> นี่ อันนี้คือจานของเรา เป็นทั้งจาน เป็นทั้งที่นั่ง <laughs> เป็นทุกอย่างให้เราแล้วตัด
จาน
นี่
มาให้ก่อน
ตำบักหุ่
ตำบักฮง
งกับปิ้งปลาค่ะอยู่กลางป่าริมน้ำตกจ้า
บรรยากาศฟินฟิน
เออ
บรรยากาศฟินมาก
แล้วดูนี่ครับ ไก่ ไอ้ไม่ใช่ไก่ดิ ปลาย่าง
ไก่ไก่ย่าง
ใครยัง
เออ
มองแยเป็นไก่
<laughs>
เข้าป่ายังไงไม่ให้อด
อันนี้โอกำลังทำอะไร
ทำที่ใส่ส้มตำครับผม
อ๋อ เป็นทำเหมือนจานใช่ไหมอุ้ย
ครับผม
นี่ครับ ไม้ไผ่จากธรรมชาติเลย
เฮ้ยไปกินซื้อเหรอ
เดี๋ยวโอจะทำเป็นจานให้แหม
ว่าใส่ก็ได้
โอ้โห แล้วดาว คล่องมาก
เข้าป่ายังไงไม่ให้อด เตรียมเสบียงมาด้วย
<laughs> แล้วดู อันนี้คือจานธรรมชาติ
ใช่ธรรมชาติ
จานธรรมชาติ
วัตถุดิบธรรมชาติ
แล้วก็นู่นที่โอกำลังทำก็คือเป็นถ้วยนะ <laughs> ถ้วยธรรมชาติเหมือนกัน
ใช่ไม่ได้
มีใครชอบแบบนี้บ้างบอกหนึ่งมาหน่อย
คอมเมนต์มาหน่อยใครชอบบรรยากาศแบบนี้
คอมเมนต์มาหน่อย นี่ครับ หรือว่าใครติดตามน้องเมโมสาวกะเหรี่ยงตากอยู่บ้าง กดบวกหนึ่งมาให้หน่อย
คอมเมนต์มาหน่อย
กดบวกหนึ่งมาให้หน่อย
ถ้าเราทำโฮมสเตย์เราก็จะพาสาวมาทำกิจกรรมแบบ
อ่า นี่นะครับ ใครที่ติดตามน้องเมโมอยู่นะเนี่ย อันเนี้ยบอกเลยนะเนี่ยเป็นกิจกรรมที่แบบถ้าสมมติว่าน้องเมโมเขาเปิดโฮมสเตย์นะ
เร็วๆนี้
จะมีกิจกรรมแบบนี้เลย
ค่ะ
ใช่
ต้องถามพี่สองคนว่ามาแล้วชอบไหมคะ
ชอบ
ชอบ เฮ้ย ตั้งแต่ไปถ้ำอะ ถ้ำถ้ำนั้นถ่ายรูปสวยมาก
ชอบมาก
เขาเรียก unseen unseen
อันนี้ อันนี้ก็คือทดลองมาอยู่
อา
อ๋ออันนี้คือลู่กค้าคนแรก
อ๋อ นี่ก็คือเป็นเราแบบอะไรนะ ทดสอบกิจกรรมก่อน
ใช
ค่ะท่ดสอบกิจกรรม
เออ
เป็นลูกค้าคนแรกเลยพามาเลยพามาเปิดประสบการณ์เลย
นี่นะครับ
นี่ครับ
อ๋อ นี่นี่ของโอเสร็จแล้ว อ๋อ เป็นจาน วัตถุดิบธรรมชาติเลย
อันนี้เขาเรียกว่ากรอก
กลอ
กระเลาะ
กรอก
เราใส่อาหาร
กลอ
กรอกละออก
กระเลาะ
กลอ
กรอกค่ะ
กระเลาะ
อ่านี่ครับ
ภาษาไทยเรียกว่าอะไร
กระบอก
กระบอกไม้ไผ่นี่แหละ บ้อง
ของนี้ครับ
อ่า บ้องไม้ไผ่
บอก
อ่
บ้อง
แบบนี้อะทำข้าวหลาม
า แม่นบ่ผู้ใดเขาเป็นคนอีสานเบิ่งแน่เขาเอิ้นบ้องไม้ไผ่บ้านเฮานี่แหละเนาะ แล้วเอามาทำเป็นจานนะ ใส่อาหารใส่อะไรพวกนี้นี่ครับ
feel เหมือนเข้าค่ายลูกเสือเลย
ใช่ ค่ะ
พอถึงค่ายปุ๊บก็จะทำอาหาร
นี่ครับบรรยากาศอุ้ยน่าจะกินข้าวอร่อยนะอยู่กลางธรรมชาติเลยอะ
ถ้าเบิ่งสิล่ะขนาดตำบักหุ่งปากกระง่ามเลย
ปากกระง่าม
อหย่างของปาก
<laughs> อะไรเข้าปาก
ตะกะแตนบินเข้าปาก
<laughs>
ขนาดอยู่กลางป่ากลางดงป่าก็สวยก็แซ่บนะคะ
อ่า
เพราะว่าใช้ลิปฟินเวอร์ค่ะทุกคน ปากสวยไหมวันนี้ เมมโมก็ทานะสวยทั้งสองคนเลย
นี
เพราะว่าเราใช้ลิปฟินเวอร์ค่ะ
่
มีทั้งหมดเจ็ดสีเลยนะ นี่ ใครอยากสั่งซื้อพิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์ได้เลย หนึ่งแท่ง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท มีโปรด้วยนะ ใครไม่อยากเสียค่าส่ง สองแท่งส่งฟรีทั่วประเทศเลยค่ะ ทาได้ทุกสีผิวเลยค่ะ ทาแล้วจะเป็นยังไงจะเป็นแบบนี้ค่ะ
อ่า นี่โอ้โหเข้าป่าปากก็ยังแซ่บ
เออขอปลาปากกระง่ามค่ะทุกคนค่ะ
อ่า
มา มาตำบักฮุงกินค่ะมื้อนี้จ้าสิแซ่บบอ
<laughs>
ปิ้งปลาตำบักฮุงกลางป่า
แล้วดูบรรยากาศใครชอบบรรยากาศแบบนี้บวกหนึ่งมาหน่อยน้ำตกอยู่ข้างหลังดาวนี่เองนะ
ใช่
อืมตรงนี้เลย
กินไปฟังเสียงน้ำตกไปหรือว่าอยากไปเล่นน้ำก็เดินไปเล่นได้
เออ ใช่ผ่านไหม
ค่ะคือสิพานอยู่
<laughs>
กินไปซิมไป
อันนี้มาตำอยู่กลางป่าเลยนะ
ถ้าดูสิ
ดูได้ไหม
เป็นตาแสบปะ
เหรอ
ไม่เดี๋ยวค่ะ
เดี๋ยวตั้งไหนมา
มาตั้งเดี๋ยวมามา
อืม
อ่ะ
อืม
ใส่ยังปะ
เลยหมดเลย
มันก็อร่อยนะ
เดี๋ยววันนี้น้องเมมโมจะมาทำเมนูแกงเย็นให้เรากินค่ะทุกคน เป็นอาหารพื้นบ้านของชาวกะเหรี่ยงเลยนะคะ
อ่า
เวลาเข้าป่าเขาก็จะทำเมนูนี้ค่ะ เพื่อจะได้สดชื่นนะคะ นี่วัตถุดิบของเรา
อ่า เขาใช้อะไรบ้างอะเมโม
นี่ค่ะใส่อะไรก็ได้ที่มันเปรี้ยวๆค่ะ
อ๋
หนึ่ง
อ๋อ
อ
อย่างแล้วก็
อ๋อ
อันนี้มะขามเปียก
ใช่ค่ะใส่มะขาม
มีมะกอกด้วย มีปูใส่ปู มีกุ้งใส่กุ้ง มีปลาใส่ปลา
ก็ใส่อะไรก็ได้นะที่เราหาได้
ใช่ ปลาที่อยู่นี่แหละธรรมชาติเนี่ยหาได้ก็เอา
อ่า
ใช่ค่ะ
มาใส่
ปลาธรรมชาติดีที่สุดแล้วค่ะ
ใช่ อร่อย
นี่ครับแล้วก็เอาปลาก้างมาใส่ลงไป โอ้
คล้ายๆกับแกงปลาแม่ลูก
อ๋อนี่ครับแล้วก็จะคนคนจากนั้นก็เอาไปต้มเหรอครับ
ไม่ค่ะกินแบบนี้ค่ะ
อ๋อกินแบบนี้เลยเหรอ
อ้าวกินได้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อ๋ออ๋อนี่คือกินได้เลยเหรอ
จะลองชิมนะ
กินได้เลยเหรอ
ที่ลองชิมค่ะ
อาดาวลองชิมดู
กินได้เลยเหรอ
ค่ะ
โอ้มันทำง่ายมากเลยนะ
ไม่ได้ใส่น้ำปลาเหรอ
ไม่ใส่ค่ะใส่แค่เกลือใส่น้ำปลาได้เสียเสียรสชาติแล้วก็เสียกลิ่น
อืม
เป็นไง
อร่อยอ่ะ
เฮ้ยมันเป็นยังไงอ่ะ
เฮ้ยอร่อย กินแล้วมันรู้สึกสดชื่นจริงๆ
อ๋อแกงเย็นเหรอ
ใช่ มันออกเปรี้ยวๆเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็
อ๋อ
เย็นๆอ่ะ
ไหน
เป็นไง
อืม
อืม
เนี่ย
อร่อยอ่ะ
ก็คือเป็นแกงที่เราไม่ต้องปรุงแบบผ่านน้ำน้ำร้อนเลยไม่ต้องต้มอะไรเลยอ๋อชื่อ
ใช่ค่ะก็เลยก็เลยเรียกว่าแกงเย็น
แกงเย็นอ๋อ
ดูเลยเจ๊ด้
อุ้ยอร่อยลุง จริงๆเอา
พี่ดาวกินแล้วเป็นไงบ้าง
อ่า
ชิมแล้วรู้สึกสดชื่นสมชื่อแกงเย็นมากเลยค่ะทุกคน ปลาเผาสุกแล้ว
นี่ครับ
อุ้ยตัวใหญ่เลยนะ กินกับส้มตำ
เป็นไง ถูกไหมแม่โม
สุกยังเมโม
อุ้ยผ่าน
อร่อยมากค่ะ
อร่อยมาก
เฮ้ย
ผ่านแล้ว
ไปเดี๋ยวไปกินข้าวกันทุกคนโอ้ยนี่ครับเสร็จ
ไปดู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 
ไอ้ใส่ข้าวเหนียว
เรียบร้อย
ใส่ปลาเหรอเออ
อุ้ยดาวน่ากินมากเลย
ปลา
ส้มตำฝีมือดาว
อ๋อ
ส่วนแกงเย็นฝีมือเมโม เมโม
อ่าดูครับทุกคนใครว่าน่ากินบ้างกดบวกหนึ่งมาหน่อย
มา
ปลา
นี่โอ
ปลามาแล้ว
ข่าว
้ย
โอ
มากินข้าวน้ำกันด้วยค่ะ
้น่ากิน
มาเด้อ
เออ มาเด้อ มากินข้าวน้ำกันเด้อจ้า แซ่ บๆจ้า
โอ้โหใครว่าน่ากินบ้างบอกหนึ่งมาหน่อย
ปิ้งปลาตำบักฮุงจ้า
นี่ครับคุณพ่อมาพอดีเลย
มาค่ะคุณพ่อ
<laughs>
มามาจกข้าวเหนียว
จบข้าวเหนียวส้มตำ
โอ้โห น้ำตกนี่ปลาปลาก้างใหญ่ขนาดเนาะ
เออ นี่ค่ะทุกคน อันนี้ส้มตำอร่อยมาก แล้วก็แกงเย็นก็อร่อยเหมือนกันค่ะทุกคน
นี่ครับ ใครว่าน่ากินบ้างนี่ปลาปลาจะหมดแล้ว
ปลาจะหมดแล้ว
เออ
กินกับส้มตำเข้ากันมาก นี่
นี่ครับแกงเย็นฝีมือเมโม
เมโม
ส้มตำฝีมือดาว
ฝีมือดาว
ตำบักฮงตำบักฮง
ตำบักฮงเนี่ยใครจะคิดว่าแกงเย็นอ่ะทำแบบไม่ยากเลยนะ แต่ว่าอร่อยอ่ะ
ก็คือไม่ต้องต้ม
เออ
ทำแบบเย็นๆเลยแต่เป็นแกง
ทำแบบเย็นๆ เพราะว่าอยู่ในธรรมชาติมันจะได้กินแบบจะได้สดชื่น
เออ
เดี๋ยวพ่อไปปรับพื้นที่อ่ะ
อ่า ข้างหลังเป็นน้ำตก
ใช่
สวยมากเลย ใครชอบแบบนี้บวกหนึ่งมาหน่อย
กินแบบกินข้าวกลางป่าค่ะวันนี้
อืม เออวิไหมดาววิไหม
วิวิวิอ่ะวิอ่ะ ใช่ไหมวิอ่ะ
<laughs> วิอ่ะอร่อยไหม
อย่า
วิอ่ะ
อ้อบีอ่ะ
อ๋อวิวิ
โอ้
บี
อ่า
อร่อย
วิอย่างเดียวเลย
นี่ทุ่งมือ
<laughs> แล้วดูข้าวตอนแรกเบิ่มเริ่มเลยนะหมดแล้วเนี่ยแป๊บเดียวเนี่ย ตรงนี้เนี่ยแสดงว่าหิวมันจริงๆนะ นี่นะครับทุกคน น้ำตกสวยมาก เป็นน้ำตกที่ยังไม่ค่อยมีคนรู้จักนะครับยังไม่มีชื่อด้วยซ้ำนะมันอยู่ในหมู่บ้านนะครับ สูงขึ้นไปตรงโน้นเลยธรรมชาติมากครับข้างล่างนี่เงียบมาก ใครชอบบรรยากาศแบบนี้กดบวกหนึ่งมาหน่อยอากาศเย็นสบายมากเราไปนั่งกินข้าวเสร็จเมื่อกี้โหอร่อยมาก นี่ครับเก็บกินเสร็จแล้วเราจะเก็บใบตองเก็บอะไรเก็บขยะกลับด้วยที่เราก่อไฟเสร็จแล้วนะครับเราต้องดับนะ เพื่อป้องกันไม่ให้มันมีไฟป่านะครับตอนนี้ต้องเช็คดีๆเลยภารกิจ complete
สนุกมากเป็นการกินข้าวกลางป่าที่อร่อยมากอร่อยที่สุดเลยค่ะทุกคน
นี่นะครับใครอยากมาสัมผัสกิจกรรมแบบนี้นะเดี๋ยวรอเมโมกับโอเขาเปิดโฮมสเตย์
เมโมสาวกะเหรี่ยงป่า
อ่า นี่นะครับ
ขอบคุณเมโมแล้วก็โอนะคะ ที่พาเรามาแล้วก็
แล้วก็ขอบคุณคุณพ่อพ่อหลวงพ่อหลวง
ขอบคุณคุณพ่อด้วย พ่อหลวงที่ดูแลอย่างดีเลย
<laughs>
สนุกมากค่ะไปเดี๋ยวเราจะกลับแล้วบาย
นี่ของนะครับนี่กันมา